มาครับทุกคนอัปเดต FIFA ยี่สิบสามนะครับวันนี้ นะอัปเดตต้องบอกว่า เบาๆนะเอว่าเบาๆแล้วกันนะอย่าเรียกว่าเหงาให้เรียกว่าเบาๆนะครับ มา อย่างแรกที่มานะครับใน Objective มาเป็นอันนี้ Quest First Own Fiesta นะครับชนะหนึ่ง win สาม win เจ็ด win นะครับหรือเล่นเจ็ดเกมก็ได้ซองแปดสิบบวกนะครับแต่ถ้าเล่นครบทุก quest เนี่ยชนะครบเจ็ดเกมนะในโหมด FUT Friendly Homegrown สิบเอ็ด นะครับจัดทีมก็คือ จัดให้เป็นนักเตะ First Own ทั้งทีมแค่นั้นเองนะครับซอง จบ ครบชนะครบเจ็ดเกมก็จะได้ซองนี้ไปครับแปดสิบบวกห้า Player Pack นะก็พอมันไม่มีโทเค็นแล้วความน่าทำมันก็น้อยลงนะแต่ถ้าใครขยันอยากจะเก็บแพ็คไว้เยอะๆก็ลุยกันไปนะครับ มาส่วน เอส บี ซี วันนี้นักเตะมาหนึ่งตัวนะครับราอูกาเซียนะครับกองหน้าสเปนจากแอตเลติกบิลเบานะครับ rate แปดสิบเจ็ด ค่าทำเนี่ยใช้ rate แปดสิบสามกับการ์ดดำหนึ่งใบนะโอ้ค่าดำถูกๆเลยอะนะเดี๋ยวดู stat ให้แล้วกัน นะถูกๆมากตัวนี้ ตำแหน่งเป็นกองหน้านะครับ เอส ที ซี เอฟ นะครับ Work Rate เป็น High Medium Skill Move สี่ เท้าสามนะครับราอูกาเซีย ความเร็ว ออกตัวเร็ว เก้าสิบสองเนี่ย speed แปดสิบนะ Finishing แปดสิบห้า Shot Power เก้าสิบ Long Shot เก้าสิบ นะตรงนี้ อืม Finishing ก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะแต่ยิงแรงดีแล้วก็ยิงไกลดีด้วยนะครับ ส่วน Passing นะ Vision แปดสิบแปด ตรงนี้ นะ Short Pass แปดสิบเก้า Crossing แปดสิบห้า Long Pass แปดสิบเจ็ด จ่ายบอลถือว่าโอเค ไม่ขี้เหร่อะไรนะครับ ส่วนเรื่อง Dribbling นะ Agility แปดสิบสี่ นะ Balance แปดสิบสอง นะ Reaction แปดสิบแปด Ball Control แปดสิบเก้า Composure แปดสิบแปด นะตรงนี้ อืมความคล่องตัวไม่ค่อยดีอยู่แล้ว agi ก็แค่ แปดสิบ ต้นๆ นะครับ แปดสิบ ต้นๆ นะครับ ส่วนเรื่องลูกกลางอากาศนะ Heading เก้าสิบเก้า นะครับ แล้วก็ Jumping เก้าสิบเจ็ด ด้วย ลูกกลางอากาศดีไปเลยนะครับ Stamina แปดสิบเอ็ด Strength เก้าสิบสอง นะ Aggression เก้าสิบเอ็ด โอ้โห คือความเร็วก็ไม่ค่อยดีแล้ว อย่างแรกออกตัวเร็วจริงแต่ speed ไม่ค่อยเร็วนะครับ แล้วก็ Finishing แปดสิบห้า นะครับ ไม่สูงมากนะครับ ส่วนเรื่อง Dribbling เนี่ย ความคล่องตัวก็ไม่เยอะอะไรนะครับ ไปจุดเด่นของ ตัวนี้ก็เป็นลูกกลางอากาศนะครับ trait เนี่ย <coughs> มียิงปั่นยิงไซก้อยยิงไกลนะครับ power header แล้วก็มี bicycle kick อีกแล้ว นะครับ มี bicycle kick ด้วยนะครับราอูกาเซียก็ skill ยิงอะไรครบเลยนะครับ แต่ว่า stat เนี่ย ความเร็วเสียไปนิดนึงนะครับ เสียไปนิดนึง นะโอเค เดี๋ยวผมพาไปดูว่าเคมีใส่อะไรบ้างนะครับ เคมีใส่อะไรบ้างนะ มา ลาอูกาเซีย สองหมื่นสองพัน สำหรับราคา นะ stat เราดูไปเรียบร้อยแล้วนะครับ skill move สี่เท้าสามนะครับ ถ้าให้ผมดูตรงนี้เนี่ย ความเร็วมันขาดไปแล้วก็ finishing ก็ยังไม่เยอะมาก ก็ให้ Hunter ก่อนนะ ตัวเลือกแรก นะเป็นผม ถ้าจะเล่นนะ Hunter อืม เพื่อเอาความเร็วหน่อยให้มันแบบว่า speed ต้นมันดีแล้วแหละ แต่ว่า speed ปลายมันยังไม่เยอะนะแล้วก็เอาได้ finishing ไป เก้าสิบสามสำหรับลาอูกาเซีย นะตัวนี้ก็ไม่ค่อยน่าใช้อะไรนะเท้าก็ยังไม่ดีนะแค่สามดาวนะครับ stat ไส้ในก็ไม่หวือหวาอะไร แต่ราคามันแค่ สองหมื่นเท่านั้น นะครับ Team of the Year เนี่ยมันใกล้เข้ามาแล้วนะครับ แล้ววันนี้เนี่ย มันเปิดให้โหวตเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะสำหรับการ์ด Team of the Year นะครับรายชื่อ เอ่อนอมินีที่มันหลุดมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับ แต่วันนี้มันมาให้โหวตแล้วเนี่ยครับก็ตามลิงก์นี้เลยนะครับ ผมมามาที่ Twitter ของ อี เอ Sport FIFA นะครับ แล้วก็กดที่ลิงก์ นะครับ กดที่ลิงก์นี้เข้าไปนะสำหรับใครที่อยากจะเข้าไปโหวตนะครับ กดลิงก์นี้เข้าไปเลย นะมา ผมก็จะ เริ่มโหวตเลยแล้วกันนะครับ ผมก็จะเริ่มจาก Goalkeeper ก่อนนะครับ Goalkeeper มีตีโบกุกตัว นะครับที่ผมเล็งๆเอาไว้แล้วก็มีเมยองนะครับอลิสันเบเกอร์เอเดอร์สัน นะแล้วก็มีมาร์ติเนสผมไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ผมเล็งๆกุกตัวกับอลิสันเบเกอร์ นะกุกตัวอลิสันเบเกอร์ แต่ใจผมชอบไปทางกุกตัวมากกว่าแล้วภาคนี้ผมรู้สึกว่าตัวลาลิก้ามันเยอะอยู่ ผมก็เลยจะเลือกกุกตัวไปนะครับ นะผมจะเลือกกุกตัวไปนะสำหรับโก อ่าใบแรกนะครับ ใบแรกไปก่อน ส่วนเซนเตอร์หรือว่ากองหลังเนี่ยก็ตัวเลือกค่อนข้างเยอะนะตัวเลือกเยอะจริงๆนะ ตัวเลือกเยอะจริงๆนะครับหลายน่าสนใจหลายตัว ผมจะเลือกจากตัวที่ผมเล็งไว้ก่อนอย่างที่อยากให้มันติดมากสุดนะครับนั่นคือนี่ก่อนเลย เจ้ากันเซโลก่อนเลยครับสำหรับผมนะใบแรกผมเลือกเป็นเจ้าไป <coughs> นะครับเจ้าไป อ่า แล้วใบที่สองผมจะเลือกอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากให้มันติดนั่นคือ เวอร์จิล นะครับเวอร์จิลว่าในเกมมันเก่งแค่นั้นเลยนะครับไม่ได้เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลอยู่แล้ว นะสองตัวก่อน นะ อ่าอีกสองตัวผมจะเลือกไปทาง แบ็กซ้าย ผมขอเลือกไปทาง ความจริงอ่ะกันเซโลมันซ้ายได้นะครับแล้วก็ขวาผมเลือกเป็นฮากิมี่แล้วกัน นะขวาผมเลือกไปทางฮากิมี่แล้วกัน เอาจริงใจผมก็เอียงหลายตัวเหมือนกันนะเอาจริงเตโอก็อยากเลือก นะเตโอก็อยากเลือกแต่ผมว่า ผมอยากให้ฮากิมี่มากกว่าเตโอมันเริ่มมีการ์ดพิเศษมาหลายใบแล้ว อืม อ่าตอนทีตอนทีวายอยากเปิดลุ้นฮากิมี่มากกว่านะครับส่วนเซนเตอร์อีกตัวผมขอชี้ไปทาง ตอนจริงใจก็อยากได้รูเบนดีแอสนะ แต่ว่า ผมว่าการ์ดมิลิเตาน่าจะเล่นมันกว่า จิ้มเป็นมิลิเตาไปแล้วกันนะครับ นะครับ จิ้มเป็นมิลิเตาไป มาต่อนี่กองกลางสามตัวนะครับ กองกลางสามตัว คนแรกก่อนเลยครับที่อยากให้ติดมากสุดนั่นคือตัวนี้เลยนะครับเควินเดอบอยแล้วผมคิดว่ามันไม่น่าพลาดนะ ไม่น่าจะพลาดอะไรสำหรับเควินเดอบอยนะ อ่ากองกลางมีค่อนข้างเยอะนะค่อยๆเลือกกันไปนะ อ่าบอลเมเด้นี่ก็น่าสนนะบูโน่แฟนลิวแฟนแมนยูก็อาจจะอยากเล่นนะครับ อืม ผมว่าตัวที่อีกตัวหนึ่ง ผมจิ้มไปทาง โมดิตแล้วกันนะครับ อีกตัวผมจิ้มไปทางโมดิตแล้วกัน นะผมว่าปีนี้พี่แกก็ฟอร์ม โอเคอยู่ นะครับ แล้วก็มาดริดก็ฟอร์มดีด้วยนะครับ นะส่วนอีกใบผมอาจจะขอเลือกอินดี้อินดี้เลยนะครับ แบบว่าชอบส่วนตัวนะครับ ชอบส่วนตัวอีกใบเดี๋ยวผมเลือกไปทาง <coughs> เปรดี้นะครับ ชอบส่วนตัวนี้ไม่มีเหตุผลอื่นเลย นะสามตัวผมเลือกไปทางนี้นะครับ อ่า ไปต่อที่ตัวรุกครับทีนี้นี่แหละเลือกยากหน่อยครับตัวรุกเพราะว่าชอบหลายตัวนะ แต่ผมว่าเลือกตัวแรกก่อนเลยที่ผมว่ามันไม่น่าพลาดนั่นก็คือนินจาเต่าของเรานี่เองนะครับ ท่านประธานเอ็มบัปเป้ นะท่านประธานเอ็มบัปเป้ นะส่วน ตัวรุกอีกสองตัวผมจะจิ้มไปทาง อืม อ่าผมเลือกตัวนี้ก่อน ผมคิดว่ามันน่าจะติดนะ มีโอกาสเยอะ นั่นคือเบนเซม่า ผมคิดว่าผลงานพี่แกดี นะ ต้องให้ <coughs> นะ ต้องให้ ส่วนอีกตัวนึงเนี่ย ผมก็คิดมองหลาย อีกตัวนึงตัดสินใจยากอยู่ ระหว่างวินิซิอุส กับเมสซี่ นะ เมสซี่ก็อยากได้ วินิซิอุสก็น่าสน อืม ผมขอเลือกไปทางวินิซิอุสแล้วกันนะครับ เออ แล้วมีซิอุสแล้วกัน เพราะไม่แน่เมสซี่มันอาจมีโอกาสติดมาเป็นผู้เล่นคนที่สิบสองก็ได้นะครับ อ่า นี่ครับ <coughs> รายชื่อ นะ Team of the Year ที่ผมโหวตไปนะครับ จัดไป อ่า ดาวน์โหลดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ดาวน์โหลดไว้เรียบร้อย ตรงนี้ นะ ก็ใคร อยากจะเข้ามาโหวตก็ กดทำตามที่ผมบอกได้เลยนะครับ เข้าไปที่ Twitter นะครับ อย่างที่ผมกดนั่นแหละ นะสำหรับ Team of the Year ผมก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆเลือกอะไรกันก็ เอาที่ชอบเลยนะ เลือกตามที่ชอบ เลือกตามนักเตะที่เราอยากเล่น นะผมนะ เดี๋ยวไว้เจอกันช่วง Team of the Year มานะครับ ไปแล้วครับผม